อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับหรือยอด follow นะครับของ Instagram นั่นเองนะครับส่วนยอด follow น้อยครับยอดผู้ติดตามน้อย ก็สามารถเพิ่มตามผมก็ได้เลย ส่วนการนะครับก็ง่ายๆกันเลย ก็ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับส่วนการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้ผมในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอพอคลิกเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลย ก็จะมีการเข้าสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลกันแล้ว อ่ะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ทำการเพิ่มนะครับยอดผู้ติดตามในวันนี้ อ่ะสำหรับตรงนี้เขาจะเรานะครับลงชื่อใช้กันนะครับ คนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อใช้ตรงนี้กันไปได้เลย อ่ะส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อน ก็เข้าที่สมัครใช้งานได้บนขวามือตัวนี้เลยนะครับ เอาที่การสมัครใช้งานนะครับก็ง่ายๆกันเลยก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับอีเมลนะครับสองข้อมูลนี้ก็ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อย สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง แล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วย แล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้เลยส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ก็สามารถกดตัวนี้เพื่อสมัครใช้งานโดย Google ไปเลยนะครับ กดการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็เอาชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปได้เลยนะครับส่วนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ตรงนี้สีแดงตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็กดลงชื่อใช้มาเลย กดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์คิมคีโซเชียลกันแล้วสำหรับนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ครับ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้ใช้ตรงนี้กันเลย ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram YouTube TikTok Twitter นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายให้กับเรานะครับได้เลือกใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะครับ ก็เลยไปที่ Instagram นี้เลย จากนั้นจะมีหมวดหมู่ตัวนี้เลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ Instagram ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลื่อนดูกันได้ ตรงนี้ผมจะได้ใช้หมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตรงนี้เลย ก็เลือกไปเลยนะครับ อยากจะมีบริการตรงนี้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตรงนี้ผมจะจะใช้เนี่ยบริการแรกเลยนะครับ ก็เลือกไปเลยเลยครับ จะมีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านกัน จะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือเมสคอนบอกเราตัวนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจก่อนได้เลย ต่อไปการมาลิงก์ครับก็เป็นลิงก์ของโปรไฟล์ Instagram มานะครับ ก็ไป Copy ลิงก์มานะครับ Copy ลิงก์โปรไฟล์มาเลยนะฮะ จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ หรือเป็นมาการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยการใส่หนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไป จากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเราแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นไหมมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับ ก็อดใจรอสักครู่นะครับอพอเว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับ อ่าตอนนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์ทำการให้กับเราอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยอ่ะเมนูต่อมาครับจะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมา ให้กับเราได้เห็นกันเลยว่าสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับ ก็จะมีออเดอร์อ่าแล้วก็ อ่าออเดอร์ ไอ ดี นะครับแล้วก็จะมีบริการที่เราสั่งซื้อเข้าไปตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่เราใส่เข้ามากันนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อสอบกันได้เลย ว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่ะส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูนะครับการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ อ่ะก็เข้ามาเลยนะครับก็จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code ครับ TrueMoney Wallet คริปโตนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้ก็จะมีวิธีการนะครับหรือขั้นตอนการบริการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็จะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างก็สามารถทำตามไปได้เลยต่อมาจะเป็นแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนนะครับมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยแถมยังได้อัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ หากผู้ชมใช้งานเว็บไซต์นี้ในจำนวนเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วคุณสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ฟรีนะครับก็เป็นเมนูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ก็คอม ก็สามารถเข้ามานะครับดูได้ฟรีทุกเรื่องเลยก็จะมีอัปเดตใหม่ทุกเดือนด้วยก็อย่าพลาดกันนะครับต่อมาจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่คุณผู้ชมค้นหาไม่เจอจากตรงนี้ก็ได้เลยหรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไปแล้วก็สามารถเลือกดูกันได้ก็จะมี rate ราคานะครับ rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยแถมมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้คลิกไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วยนะครับ เอาต่อมาครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับสอนที่มีปัญหาอะไรย่อยอ่ายอดไปขึ้นยังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ก็เข้าไปที่ติดต่อแอดมินตัวนี้ครับก็จะมีหมวดหมู่ตัวนี้ให้เลือกแจ้งปัญหาไปเลยใส่เลขออเดอร์ลงไปนะครับแล้วพิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปนะครับส่วนใครที่มีรูปภาพนะครับหรือไฟล์หาก็สามารถกดตรงนี้ส่งรูปภาพไปให้กับแอดมินทราบปัญหาได้ชัดเจนขึ้นครับแล้วกดส่งตัวไปเลยให้กับแอดมินทราบ อ่าหรือว่าจะติดต่อทางไลน์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไป add ไลน์เพื่อติดต่อแอดมินกันได้ เอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเราเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้อ่ายอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบหกก็สามารถกด refresh นะครับหน้าจอในครั้งได้ไปดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เรา setting กันหรือยังนะครับ อ่ะก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะอยู่ที่สามสิบหกนะตอนนี้เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกันแล้วถือเพิ่มเข้ามากับเราไวมากๆแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับตัวนี้เหมือนจะมีการแถมด้วยอ่ะถ้ายอดขึ้นเยอะเกินไปแบบนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นะครับอ่ะก็สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลย อ่ะส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ